สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านที่ชื่นชอบ ในการซ่อมแซมและบำรุงดูแลรักษารถจักรยานยนต์ด้วยตัวของท่านเองนะครับ นะตามแนวทางและตามลำดับขั้นตอนในการปฏิบัติงานที่ถูกต้อง มารับชมปัญหานะครับของเครื่องไลฟาน 120 cc นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะนะครับอยู่ในรถซาเล้ง นะเจ้าของรับซื้อของเก่านะครับ นะช่วงบ่ายนะผมกำลังนั่งจะประกอบ ทำความสะอาดชิ้นส่วนมอเตอร์สตาร์ทเครื่อง Honda Click นะก็แบกเครื่องมาให้ผมดูนี่เขาแบกมาอย่างนี้นะครับแต่ว่ามีฝาครอบมีอะไรมานะครับคาร์บูเรเตอร์มอเตอร์สตาร์ทมีติดมาท่อไอเสีย เป็นชิ้นๆเป็นป่องนะครับยังคามาอยู่เลย แล้วก็มาบอกผมว่ารถมันเข้าเกียร์ไม่ได้ ล้อมันล็อก นะครับผมก็ เอาเครื่องมาวางนะครับ แล้วก็สันนิษฐานว่าสปริงขา เขี่ยเกียร์มันคงจะหลุดอะไรประมาณนี้มันคือข้อสันนิษฐาน ทีนี้ก็เปิดฝาครอบคลัตช์ออกมาดู ทีนี้อันนี้บอกก่อนนะครับว่ารถคันนี้เขาเคย เอาไปทำคลัตช์มานะครับหมดไปประมาณ 2,000 ไม่ได้ทำกับผมนะไปทำที่ร้านนะครับอยู่ใกล้ๆโรงเรียนเนี่ยแหละ พอผมเปิดฝั่งคลัตช์มาปุ๊บนะตอนเปิดเนี่ยนะครับขออนุญาต นะ อันนี้คือฝาครอบคลัตช์นี่นะครับ ปกติเนี่ยพอเราคลายน็อตรอบฝาครอบคลัตช์มีกี่ตัวก็แล้วแต่เนี่ยผมก็จะเอานิ้วเนี่ยดันแกนสตาร์ทเคาะเคาะเคาะดึงนะครับอันนี้ดึงอยู่ร่วม5 นาทีกว่าจะออก นะมันแน่นผิดปกติ พอดึงออกมาได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บพี่ปุ้ยจับให้หน่อย นะครับน้ำมันเครื่องนี่คือเขาถ่ายมาก่อนแล้วนะครับ พอผมดึงออกมาเสร็จปุ๊บสิ่งที่ผมเจอนะครับนี่นะฮะ ไอตัวรังลูกปืนเนี่ยนะครับ นะก็ไม่ได้ใส่นะครับให้ตัวเดือยเนี่ยมันลงไปในรู ปกติเขาจะมีรูนะฮะเขาจะมาหมุนลองแรงลองแรงอย่างนี้ไม่ได้นะครับนี่นะก็คือผิดละหนึ่ง ท่านดูต่อไปเห็นไหมครับเนี่ยชิ้นส่วนอะไรไม่รู้มันไปถูเนี่ยแหว่งไปหมดเลยเห็นไหมครับ นะเดี๋ยวผมหาไขควงชี้ให้ดูนะครับ1จุดนะครับตรงนี้นะที่ปลายไขควงที่แหว่ง ตรงนี้นะครับ2 จุด3จุด4จุด
อืม
นะ1 2 3 4เนี่ยนะครับแหว่ง มือผมบังนะครับ
เอาอะไรจ้ะเห็นไหม
1 2 3 4ไม่ใช่ดิ
หกนะอาจารย์
1 2 3 4 5 5จุด
โอ้โห ห้าก้าน
โทษนะครับพอดีสลับมือนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่บังนี่นะครับ1จุด2จุด3จุด4จุด5จุด
อืม
นะฮะตรงนี้ก็มีรอยนะครับเนี่ยนะฮะมีรอยถูจนแหว่ง ไอตัวนี้ก็ใส่มาผิดใส่ไม่ลงล็อก โอเคการวัดน้ำมันเครื่องหักไม่เป็นอะไร ผมเจอปัญหาแล้วนะ ผมก็มาดูตรงนี้ต่อ ฝาปิดโรเตอร์กรองน้ำมันเครื่อง เขาใช้สกรู4แฉกขันมานะครับ ผมแค่เอาไขควงมาเอามือขันไม่ได้ใช้ไขควงตอกอะไรนะครับก็หมุนออกได้เลย นะครับ ทีนี้แต่ก่อนที่จะไปตรงนี้ผมให้ดูตรงนี้นะครับ นะ ถ้าใครเคยติดตามคลิปของผมเนี่ยผมจะบอกอยู่ว่า ไอตัวขาเขี่ยตัวเนี้ย กับตัวแกนเกียร์เนี่ยถ้าเป็นของแท้เนี่ยเขาจะมี mark เวลาประกอบคือ mark ตรง mark แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เราเปลี่ยนแกนเกียร์เนี่ยของเทียมเนี่ยนะครับมันจะไม่มี mark แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้หรือคุณติดตามช่องของผมเนี่ย ผมก็จะบอกอย่างนี้ว่าพี่ปุ้ยมาจับโทรศัพท์เป็นตากล้องให้หน่อยได้ครับ จับไว้อยู่อย่างนี้ประมาณนี้
ท่านี้นะอาจารย์
ท่านี้แหละ
โอเคครับสองตัว
อันนี้นะครับคือเขาประกอบมาอย่างนี้นะครับ นะ ผมก็บอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะมี mark เป็นจุดอยู่ตรงนี้ แล้วแกนเกียร์จะมี mark แต่ถ้าของเทียมไม่มี เวลาประกอบนะครับเขาจะประกอบอย่างนี้ครับ นะเสียบไปแล้วเนี่ยให้ตัวเนี้ยมันอยู่กึ่งกลางอย่างนี้ เวลาเราเข้าเกียร์มันจะไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันจะเด้งกลับมาอยู่กึ่งกลาง เวลาเราถอนเกียร์หรือ change เกียร์มันจะมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันจะเด้งกลับไปอยู่กึ่งกลาง แต่ปรากฏว่าคันนี้เขาประกอบมาอย่างนี้ครับ เนี่ยฮะเขาประกอบมาอย่างนี้นะ พอประกอบมาอย่างนี้คำถามก็คือแล้วมันจะเข้าเกียร์ได้ยังไงล่ะครับเพราะว่าพอเรากดขาคันเกียร์ปุ๊บไอ้ขาเขี่ยตัวเนี้ยมันก็จะไปชนกับชามคลัตช์ตัวนี้แล้วเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยชนแล้วครับเนี่ย แล้วมันจะเข้าเกียร์ได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
อืม
เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดทำตามที่ผมแนะนำนะครับอันนี้มันไม่มี mark นะแกนเกียร์มันคือของเทียมมั้งครับ
ประมาณ
เนี่ยเขาเล่นมาซะเบี้ยวไปหมดแล้วนะครับเนี่ยฮะมันจะอยู่กึ่งกลางประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับ เข้าเกียร์เห็นไหมฮะมันจะไปอย่างนี้ได้เห็นไหมครับไอ้ขาเนี่ยมันจะไม่ชน ถอนเกียร์หรือเชนเกียร์เห็นไหมฮะมันก็จะ ลงได้
ลง
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ประกอบมาผิดอีก เดี๋ยวผมขออนุญาต
ยัง
เกะกะบังนิดนึงนะครับ
ไม้มันหล่นกัน
เกะกะท่านนิดนึงนะครับ แล้วตรงเนี้ยที่ผมบอกไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูร่วมกัน
เปิดหลังให้จ้า
แผ่นคลัตช์ก็ประกอบมาผิด ผมก็บอกแล้วว่าไอ้เล็บคลัตช์แผ่นสุดท้ายเนี่ยมันจะต้องอยู่ในร่องสล็อตร่องนี้ นี่เขาใส่รวมมากันหมดเลยแต่ไม่เป็นไรครับอันนี้ผิดแล้วไม่มีผลอะไรแต่แค่มันไม่ถูกตามหลักเท่านั้นเอง
อืม
เดี๋ยวผมจะแกะมาดูต่อว่ามันมีอะไรพังหรือเสียหายอีก ตามที่ผมบอกไปนะว่าอันนี้ผมไม่ได้ใช้ไขควงต่อเลยผมเอาไขควงมือมาเนี่ยหมุนออกอย่างนี้ได้เลยครับ น็อตตัวนี้ต้องไม่ใช่น็อตที่เป็นหัว taper อย่างนี้นะครับเห็นไหมนี่ก็ใส่น็อตผิดเป็นน็อตหัว taper ดูแต่ละอย่างที่เขาทำมานะครับ
อาจจะ
เวลานี้ผมก็ต้องอธิบายนะครับว่าปัญหามันคืออะไรยังไงนะครับให้เข้าใจด้วยนะอย่าหาว่าผมพูดมากนะครับ ฝาปิดโรเตอร์
ไอ้ยา
ประเก็นขาดไม่เป็นไรฮะประเก็นขาดไม่เป็นไรท่านดูนะครับ
แอน
เนี่ยแตกร้าวเลยนะครับแอนมาเลยเห็นไหมมันโดนอะไรกดมาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยแอนมาเลยเนี่ยกินเนี่ยคมเลยครับเนี่ย แอนมาจนแตกจนร้าวมันก็ไปถูกับฝาถูอะไรพังหมดเลยครับเนี่ย
ต่อมา
ชุดคลัตช์แรงเหวี่ยงนี่ผมดูนะฮะพี่ปุ้ยขึ้นมาตรงๆท่านเห็นไหมครับตัวผ้าคลัตช์เนี่ย มาเลยตัวชามออกมาอีก
อืม
อาจจะเป็นของไม่ตรงรุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ยังไม่รู้นะเดี๋ยวแกะแล้วเรามาดูร่วมกัน ผมจะถอดตัวนี้นะอันนี้เขาพับล็อกมานี่ผมแกะออกไปแล้วหนึ่งพับล็อก เดี๋ยวผมจะวานพี่ปุ้ยไปเสียบไปเปิดลมครับ รอสักครู่นะครับ เปิดลมไหมยัง
ยังเดี๋ยวเปิดให้ เปิดนะครับ
ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับอันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับดูแล้วอย่าทำตาม มาเป็นตากล้องต่อครับ
มันรั่วหัวไหนเนี่ย ต่อไปทีครับ
เดี๋ยวผมมอบหน้าที่ตากล้องให้พี่ปุ้ยต่อ
ครับอาจารย์ ไม่พอ เอาจะ ตรงแบน
นะครับ
ค้อน
อันนี้คือแบบสดๆเลยนะครับไม่ได้มาจัดฉากอะไรนะครับ
อยู่ฝั่งนู้นจาน
นะ เขาเอามาให้ก็ เอามาแกะให้ดูเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับ
เละตุ้มเป๊ะ มา
ตัวนี้ก็มีรอยสกัดมาเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เป็นแหวนกันคายแหวนพับล็อก ปกติจะมีแหวนเอาไซด์อีกตัวหนึ่งนะครับไม่มีมานะครับ ผมแกะชุดคลัตช์ออกมานะเป็นรหัส KPH ตรงรุ่นหรือเปล่ายังไม่รู้นะเพราะนี่เป็นเครื่อง Lifan แต่ Lifan ก็คงจะซื้อเทคโนโลยีของ Honda ไปหรือลิขสิทธิ์บางอย่างไปนะครับ อันนี้ก็คือตัวชามคลัตช์กับวันเวย์โอเคนะเดี๋ยวมาที่คลัตช์ชุดที่2ผมเอาลูกปืนกดคลัตช์ออก นะขยับคนนี้นะดูนะขยับคอนไปหมดเลยนะครับเนี่ยนะครับ ตัวนี้น่าจะเหมือน Honda Dream มั้งครับเนี่ยนะครับ เอาบล็อกใส่เข้าไปไม่ได้นะครับ น่าจะติดก็จะต้องถอด น็อตยึดกับสปริงก่อนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก่อนจะถอดผมจะคลายน็อตยึดอ่างน้ำมันเครื่องมินิ เดี๋ยวหัวผมบังท่านนิดนึง
เห็นผมจะ กดต่ำอยู่ดีอ่างยังอยู่
ท่านเห็นน้ำมันเครื่องมันหยดเลอะเทอะเดี๋ยวตอนเลิกงานผมก็เก็บนะครับเพราะว่าไม่รู้จะลองอย่างไรเหมือนกันผมว่าคลายนะครับ เอามาดูนี่มาผมไม่ได้ประจานหรือผมไม่ได้มีปัญหากับช่างที่เขาทำนะครับนะฮะร้านใครยังไงผมถามไอ้เจ้าของเครื่องแล้วเขาก็บอกมาผมก็รู้พิกัดแล้วนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าเอามาให้ดูเป็นอุทาหรณ์นะครับ ตัวนี้แผ่นกดจะเป็นอลูมิเนียมนั้นเวลาคลายระวังมันแตกหรือมันหัก
โอ้โคตรระวังเลย
ครับเดี๋ยวคงจะต้องคลาย2ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าร้านเขาประกอบมายังไง
เราไม่ได้จัดฉาก
ผมถึงบอกว่าเวลาบางอย่างเขาประกอบมามันอยู่ข้างในเจ้าของก็ไม่รู้นะครับ เวลามีปัญหามาถามผมผมไม่ได้เป็นคนทำนะผมก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันพอไม่ตอบให้ก็ หาว่าเล่นตัวหาว่าหยิ่งนะครับ
<laughs>
นะครับก็ทำตัวลำบากอยู่เหมือนกันนะครับสปริง โอเคนะครับ ทีนี้ ผมจะให้ท่านดูน็อตยึดครับ
เจอ
พี่ปุ้ยเข้ามาใกล้ๆท่านดูน็อตนะครับเนี่ย
โซ่เลยอาจารย์ขออนุญาตนะ อาจารย์
อย่างเละเลยเห็นไหมครับ
โอ้โห
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ได้
ลอง ว่าจะบล็อกเข้าได้หรือเปล่า
เดี๋ยวถ้าผม เอาแต่ไว้ไม่อยู่เดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยไปเพิ่มลมหน่อยนะครับ
ครับ
โอเคครับ
โอเคได้อยู่
ผมให้ท่านดูสภาพน็อตครับ
อืม
นะกายแค่บล็อกตัวเนี้ยตัวละแค่ไม่กี่บาทนะครับ ก็ไม่ซื้อนะก็ไม่เป็นไรครับมันไม่ใช่ร้านผมมันคือร้านเขา ผมจะเอาออกแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องมินิแหวนกันลุนเดี๋ยวดูนะครับนี่นะเขาประกอบมานะครับ
อ้าว
โอเคเอาไซส์ถูก
ต้อง
แต่ตัวเนี้ยแหวนเอาไซส์ไม่มีมานะครับ
เปลี่ยนหลบให้
อย่าล้ม
ไม่ลงไม่ลง เอาทีละตัว
ท่านดูนะครับสภาพน็อต
แต่ละตัว
ยับเยินเลยนะครับ อันนี้ มีลิ่มไหม ไม่มีลิ่มนะครับลักษณะเหมือนกับเอาเฟืองอัดไปอยู่กับข้อเหวี่ยงนะครับโอเคผมดูคร่าวๆนะที่ผมสันนิษฐานว่าสปริงตัวนี้หักโอเคนะสปริงไม่หักสปริงยังอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ไม่หักไม่เป็นอะไร เดี๋ยวเรามาดูคลาส นะจะมีแหวนรองนะครับอยู่ใต้คลัตช์ชุดที่1คล้ายๆกับ คลัตช์ของ Honda Nova ที่ผมทำลงคลิปไปนะครับนี่นะครับ
ติดอยู่ตัวหนึ่งอ่ะนะ โอ้โห
เนี่ยฮะมีแหวนอยู่
ครับตัวนี้เลยโอเค
นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเวลาตรวจสอบก็ต้องมาเช็คว่าความสูงตรงเนี้ยกับความลึกตรงเนี้ยมัน ถูกไหมนี่นะครับ มันจะเข้าไปได้ลึกๆกว่าของเดิมนะฮะอันนี้เขาลองแหวนมา
ครับ
ส่วนใช่หรือไม่ใช่ยังไม่รู้นะครับ อันนี้เฟืองซับเสียงก็ขยับได้หน่อยหนึ่งโอเค เรามาดูคลัตช์ชุดที่2
ระวัง
อันนี้คือดุมคลัตช์ตัวในนะครับดุมคลัตช์ตัวในทีนี้ดูแล้วเนี่ยมันไม่มี mark แต่เดี๋ยวผมจะทำ mark ให้ท่านดูก่อนว่าเขาประกอบมาอย่างนี้นะครับผมขออนุญาตขีด mark นี้นะครับ กับอันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตวางกับพื้นหน่อย พอดีมือเลอะน้ำมันนะครับแล้วก็ปากกาเคมีไม่ได้อยู่ในกระเป๋าเสื้อผมนี่นะครับ อันนี้นะ
เป็นที่รู้กัน
เห็นอยู่นะครับ
มีรอยอยู่
ผมยกออก
โอเค
สึกจนลึกเป็นร่องลงไปเลยนะครับนี่นะครับ
อืม
ไม่รู้ว่าจะหาอะไรเปลี่ยนได้หรือเปล่าหรือยังไงนะครับนี่นะสึกลึกลงไปเลยนะครับ แผ่นคลัตช์แผ่นแรกที่ผมจะถอดแผ่นคลัตช์ แผ่นคลัตช์นี้ก็แทบจะเรียบแล้วนะครับ แผ่นเหล็กแผ่นแรก นะครับมีการเป็นจุดๆๆอย่างนี้นะครับ เอาด้านไหนเขาเอาด้านคมเข้าโอเคนะครับ แผ่นคลัตช์แผ่นถัดไป แผ่นเหล็กก็เหมือนแผ่นแรกนะครับเดี๋ยวดูว่าแผ่นที่สองเขาใส่ยังไงนะครับ ท่านดูนะครับนี่ผมไม่ได้จัดฉากนะผมแกะมาพร้อมกันนะครับ
โอ้โห
ปรากฏว่าเขาเอาแผ่นเหล็กซ้อนกันมาสองแผ่นอย่างนี้นะครับ
อืม
แผ่นเหล็กแผ่นนี้นะครับแผ่นบนเอาด้านคมเข้า แผ่นเหล็กที่ซ้อนมาเอาด้านคมเข้าเหมือนกัน
อืม
นะผมทำรถมานะครับจะ35 ปีนะครับผมยังไม่เคยเจอโรงงานเขาทำอย่างนี้นะครับ
แผ่นเหล็กกับแผ่นเหล็ก
เคยเจอแต่พวกซูซูกิพวกโตล่าซันชิโร่อะไรอย่างนั้นน่ะกับ Honda Night ที่ว่าเขาเอาแผ่นเหล็กรองก่อนที่จะเป็นแผ่นคลัตช์อันนั้นน่ะเห็น แต่อย่างเงี้ยผมไม่เคยเห็นโรงงานเขาทำมานะครับ เพราะฉะนั้นที่เจ้าของรถบอกว่าไปทำมาหมดไปประมาณ 2,000 ดูนะครับ ผมแยกไว้ก่อน
สองอันแผ่นคลัส
แผ่นคลัตช์
แผ่นเหล
แผ่นเหล็ก
็ก
แผ่นนี้โอเคเอาด้านคมเข้า
เหล็ก เหมือนเดิม
แผ่น คลัตช์
คลัสใช่
อันนี้ก็คือตัวยกคลัตช์ อันนี้ก็คือดุม ดูนะครับ
คอน
นะทั้งขยับเข้าขยับออกทั้งสวนทางการพอดีรถเมล์ยูโรมันติดผมจะขยับไม่แน่ใจท่านจะได้ยินเสียงไหม
กึกกึก เสียงกึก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  ชัดจ้ะ
โอเคครับแต่รถซาเล้งครับไม่เป็นไรครับแต่ที่คาใจเนี่ยแหละครับเนี่ยเห็นไหม ผมถึงบอกว่าหลายๆครั้งไปทำข้างนอกเขาอาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปหาแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กเก่ามา ใส่เสริมยัดเข้าไปก็ได้ตังค์แล้วครับหลักร้อยหลักพัน แล้วท่านดูนะครับท่านดู แผ่นเหล็ก เห็นไหมมีรอยเจาะอย่างนี้ทั้งสองด้านโอเคครับแผ่นแรก แผ่นที่สองเป็นรอยเจาะสองด้าน มีรอยเจาะมีรอยเจาะสามแผ่นนี้เหมือนกันนะแต่พอแผ่นนี้มีรอยตอกรอยเจาะแต่ฝั่งนี้
เจาะ เรียบ
ไม่มีครับเรียบ เอากับเขานะครับเอากับเขา
<laughs>
กลับมาที่ตรงนี้ต่อนะครับ บูส
เออ
แหวนกันลุน มีลิ้นในตัว
อยู
นะครับ
่
แหวนรองเดี๋ยวดูนะครับเรามาดูกันเพราะบางรุ่น Honda จะมีคำว่าเอาเขียนไว้ให้นะครับ ไม่มีครับไม่เป็นไรครับ แล้วก็แหวนกันลุนที่เป็นพลาสติกหรือเป็นไฟเบอร์ ปกติมันออกได้อยู่นะครับอันนี้มันติดแน่นอยู่
อืม
โอ้โห
<laughs>
มันคงจะล่อง คงจะบานนะครับ โอเคครับ ทีนี้แหละตัวนี้ครับถ้าเป็นของเวฟ125นะครับ แต่มันจะมีลิ่มเป็นตัวล็อก แต่ปรากฏว่าอันเนี้ยมันไม่มีนะครับ เนี่ยนะฮะมันไม่มีลิ่ม ไม่มีลิ่มหรือไม่มีสลัก ไม่รู้นะว่าใช้วิธีอัดแน่นไปหรือยังไงนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทราบเหมือนกันนะครับ นะ เดี๋ยวให้ดูต่อนะครับ
เออ
ทีนี้ตรงไส้กรองน้ำมันเครื่องตะแกรงกรองน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวผมหนีบให้ท่านดู
โทษครับ อืม
1ชิ้นครับอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ
ครับ
2 ชิ้น
สองชิ้น
3 ชิ้น
สามชิ้น
ตะแกรงทะลุไปแล้วนะครับ
ครับ
มีอีกไหมข้างใน มีอีกชิ้นหนึ่ง
สี่ชิ้น
4 ชิ้นเล็กๆมาจากไหนไม่รู้นะครับยังไม่ได้ตรวจสอบในรายละเอียด
อืม
นะฮะ ก็ ที่เห็นก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวก็ต้องมาตรวจสอบว่ามันจะใช้อะไรตัวไหนยังไงเขาประกอบอะไรมาถูกอะไรมาผิดยังไง ก็อยากจะฝากไว้ให้ท่านที่ติดตามรับชมอยู่นะครับดูไว้เป็นอุทาหรณ์ นะจะเอารถไปทำเครื่องก็ดูสักหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูครับ นะที่ผมบอกไปครับเป็น KPH นะคลัตช์ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ เพราะว่าตัวคลัตช์กับตัวไอเนี่ยลังมันเนี่ยแทบจะเสมอกันแล้วนะครับ
ใช่
เนี่ยทั้ง3ก้อนเลยนะครับ นะ นั้นท่านผู้ชมนะครับก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ นะจะเอารถไปซ่อม ก็ดูหน่อยนะครับ ย้ำนะว่าผมไม่ได้มีอคติหรือมีปัญหาอะไรกับร้านกับช่างเจ้าไหนนะครับ
อืม
นะทำดีผมก็ชื่นชมนะครับแต่ถ้าทำมาแบบนี้ผมก็ต้องรายงานเจ้าของเขาไปตามนี้นะครับ แต่ถ้าเจ้าของเขาจะกลับไปซ่อมร้านนี้อีกก็อันนี้ก็เรื่องของเขา นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ก็คงจะพูดเยอะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอธิบายให้เห็นถึงปัญหา ไม่ใช่แกะมาแล้วผมเป็นใบ้ผมไม่พูดอะไรนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ